โอ้ย
มามา
มีเพื่อนซีไปนอน
มา
สวัสดีค่ะ
มาอีก มา
สวัสดีคุณพ่อใจดีค่ะวันนี้ได้
เออ เอา
มาเมตตาโต๊ะกินเล็กๆให้แม่เพชรของเราค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อ เอฟ ซี ค่ะ ที่เมตตาโต๊ะกินเล็กๆให้แม่เพชรของเราได้ทานค่ะ นี่ค่ะ ทานเลียวเลยค่ะแม่จ๋าพ่อจ๋า
วันนี้ บุฟเฟ่
เป็นวันนี้เป็นวันออกพรรษาขอให้คุณแม่คุณพ่อ
วันออกพรรษาเป็นวันดี
อยู่เย็นเป็นสุขค่ะที่เมตตาเนาะ แม่เพชรของเราค่ะได้ทานโต๊ะจีน เล็กๆครอบครัวเล็กๆค่ะแม่จ๋า
โอ้เรื่อยๆเลยนะ
นี่ค่ะ <laughs> ไม่มีใครแย่งค่ะแม่จ๋า <laughs> พ่อจ๋า ได้ทานอย่างอร่อยอร่อยค่ะนิ่งมากค่ะ คุณแม่คะหยิบดีๆค่ะคุณแม่คะหยิบดีๆนะคะ
อันนี้ อันนี้กี่วีครับนี่
ขอขอบพระคุณคะแนนด้วยนะคะคะแนนของคุณแม่ค่ะ
เดี๋ยวเรามามาตัดออกให้เป็นเป็นงูเนี่ย
เพราะว่า
เพื่อมาแยกแยกถ้าให้ถ้าเยอะมันหมดเลย
หนึ่งพันห้าร้อยคะแนนค่ะดีเอามาแยกค่ะมาแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะแม่จ๋าหยิบดีๆค่ะแม่ขอแม่หยิบดีๆค่ะ
จำมาใส่ทั้งถือมือกันเลย
กินดีๆค่ะคุณแม่ค่ะทานดีๆค่อยๆทานนะคะแม่จ๋าค่อยๆทานนะแม่เพชรอุ้ย
มาเต็มคำ มันว่าปากกินเป็นเร็ว
เอาเลือกอะไรคะ เลือกอ้อยหรือว่าเลือกกล้วย <laughs> เฮ้ย <coughs> บูม
มาอีก
เข้าแล้ว
มามา เฮ็ดมาอีก
ขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะที่เมตตา
มาอีก
แม่เพชรมณีของเราค่ะ ช่องของเราก็เล็กๆค่ะแม่ค่ะซับก็ยังน้อยเนาะ อืมค่ะทานอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะแม่จ๋า ชอบมากค่ะกล้วยค่ะแม่จ๋าชอบมากเลยกล้วย เสียงเคี้ยวค่ะแม่ค่ะ เสียงดังค่ะเสียงปากจุ๊บจุ๊บค่ะแม่จ๋า <laughs> ดูค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ หยิบใส่ปาก
ของเสียนอนถ่ายอยู่นี่
เคี้ยว นี่ค่ะ อู้ย เสียงเคี้ยวค่ะแม่ค่ะ <laughs> ป้อนด้วย อุ้ย ดูปากเคี้ยวค่ะ น่าอร่อยอร่อยมากค่ะ <laughs> ดูลิ้นค่ะแม่ค่ะ ดูดูดูลิ้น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  เดี๋ยวเคี้ยวก่อนคุณแม่ของเรา อ่า เอาลิ้นป้ายใส่ค่ะแม่จ๋า นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะแม่จ๋า อุ้ยมองเห็นฟันด้วย อุ้ย ค่อยๆสิลูก เคี้ยวค่อยๆนะ <laughs> เสียงเคี้ยว <laughs> ก็หยิบเอาเอง หยิบเอาเองค่ะ คุณแม่คะ
เชี่ย เชี่ย
หยิบเอาเองนะคะ นี่ค่ะ เอาหยิบเอาเอง
อันนี้คือคะแนน คะแนน พ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ คะแนนของคุณพ่อคุณแม่ แม่แม่ใจบุญ พ่อพ่อแม่แม่ พ่อพระแม่พระที่เมตตาแม่เพชรจ้ะ
ที่เมตตาแม่เพชร
นี่ค่ะ
ที่ส่งคะแนนให้แม่เพชรก็ได้กินแล้ว
คุณแม่ของเราก็ได้ทานแล้วค่ะ นี่ค่ะ จัดโต๊ะจีนเล็กๆ ครอบครัวเล็กๆค่ะ แม่จ๋า น่าอร่อยอร่อยมากจ้ะแม่จ๋า เสียงเคี้ยวค่ะแม่จ๋า เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะแม่จ๋า น่าอร่อยมากค่ะ อืม เฮ้ย
โอ้เลือกกินกล้วยอย่างเดียว
<laughs> พอควานไปป้อนให้ค่ะ หยิบชอบหลุดมือค่ะ ชอบคำใหญ่ค่ะ ไม่ชอบคำเล็ก
อ่ารุดมือมาเลยนะ
<laughs>
อ่า
ถ้าไม่เต็มคำไม่ไม่ทานนะคะ ต้องเต็มคำ คำเบิ่มเบิ่มเลย
เอ้ยโยนใส่ปากก็ถือ เอ้า
อืม เสียงทาน <laughs> กินให้อร่อยนะคุณแม่คะ ทานให้อร่อยเลย
อ้าว
นี่ค่ะ เพื่อนซี นอนอยู่ใต้ค่ะ <laughs> ผู้ช่วย <laughs> ผู้เป็นกำลังใจ นอนชุยเลยค่ะแม่จ๋า ชอบให้ป้อนด้วยค่ะ <laughs> ถ้าไม่ป้อนก็หลุดมือค่ะ หก
ทำให้แรก
ค่อยๆทานนะคะพ่อจ๋า แม่จ๋า ค่อยๆทานนะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> แม่เพชรของเรา ยืนนิ่งเฉยเลยค่ะแม่จ๋า <laughs> ชอบค่ะ ลูก ไอ้บางเชือกก็ปอกเปลือกนะคะแม่ค้าปอกเปลือกค่ะ <laughs> บางเชือกเนาะ ไอ้เจ้านิ่ม เดี๋ยวแม่เพชรขยี้เองนะ มานอนอยู่ใต้ แค่นี้ เสียงเคี้ยว น่าอร่อยมาก
มันจะแสบขึ้นหน่อยนะบอก
หญ้า กินหญ้า เอาใคร เอาไปให้คุณแม่เออ ขยับไปใกล้ๆ ทานรีบ ทานให้หมดเลย
ขายไหว
บอนคุณแม่ด้วยนะพ่อควาน ว่ากินแล้วหกมือ ติดดิน เคี้ยวอยู่ค่ะพ่อจ๋า
อ้อยยำอ้อยแล้วกิน โอ้ยเปล่าครับ มันเป็นคำ
จะหยิบเอาตัวไหนก็หยิบเลยค่ะคุณแม่ค่ะ <laughs> ไม่ต้องเลือกค่ะแม่จ๋า <laughs> ยังยังยังมือยังกวักลูกนั้นลูกนี้ได้ทานหมดแน่ค่ะแม่ <laughs> แม่เพชรเอ้ย
เฮ้ยเห็น
กราบขอบคุณคุณพ่ออีกครั้งนะคะ พ่อแม่ผู้ใจบุญพ่อพระแม่พระของเราค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าทุกทุกท่านเลยค่ะ ที่เมตตา ครอบครัวเล็กๆค่ะโต๊ะจีนเล็กๆให้คุณแม่ได้ทานวันนี้ค่ะกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ เสียงเคี้ยวค่ะ น่าอร่อยอร่อยมากค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บแม่จ้า เคี้ยวอยู่คุณพ่อคะเคี้ยวอยู่
โอ้ยยำยาก ปิดตา หมดแล้ว
จะหยิบอะไรคะคุณแม่คะ อุ้ยลูกเล็กๆก็ไปหยิบ เอาหยิบได้ไหม
เอา อ่า เอาเองเลยบ่มันน่ะ
อืม
มันหลบเวลาเถอะ ขอบคุณครับที่เมตตาแม่เพชรมณีครับ สวัสดีครับ ก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่จงมีแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าให้ได้ความใกล้ก็อย่าให้มีเด้อ คิดหนึ่งสิ่งประการใดก็ให้ได้ดังใจสมหวังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการได้พบได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆคำว่าดีๆครับ ทำอะไรก็ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างครับขอให้เจริญในหน้าที่การงานทุกคนทุกคน ที่อยู่ในครอบครัวครับขอบคุณครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ